นี่คืออีกหนึ่งคันที่วิ่งเพียง ห้าสิบ กิโลครับ Mazda cx30 รถใหม่ที่ไม่เคยมีเจ้าของและอยู่ในราคามือสองทุกคน นี่เลยตัวนี้เลย สองจุดศูนย์ ซี นะ ปี สองพันยี่สิบสาม รถเกิด reflect จากการขนส่งตอนป้ายแดงนี่ครับ ก็เลยไม่ได้นำจำหน่ายในโชว์รูมรถใหม่ แต่มาอยู่กับเราในราคามือสองที่เลขไมล์เพียง ห้าสิบสี่ กิโลเท่านั้น เห็นไหมพลาสติกสติกเกอร์ภายในยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับทุกคนบ่งบอกถึงความใหม่ ความไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนดูตัวรถดิ เนี่ยเป็นไงอือใหม่กิ๊บเลยนะครับ ใครได้ไปนี่ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ มี reflect ตรงนี้เท่านั้นเองเห็นไหม เป็นรอยบุบนะครับ มาดูในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายก็เป็นสไตล์รถ crossover อยู่แล้วครับ รถยังไม่ได้จดทะเบียน รถยังไม่มีป้าย คือยังไม่เคยผ่านการใช้งาน ในราคาค่าตัวที่ตอนออกใหม่ เก้าแสนแปดหมื่น กว่าบาท แต่วันนี้เหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นทุกคน นี่ตกผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทตลอดสัญญา และใช้เงินออกรถคันนี้เท่าไหร่ครับ เก้าสิบเก้า บาท ดอกเบี้ยถูกสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาดูห้องเครื่องกันต่อ จะได้ตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยห้องเครื่องมันมีปัญหาหรือเปล่ามาดูได้เลยครับ จะได้สบายใจนะครับทุกคนว่ารถที่เราเล่นเนี่ยต้องได้คุณภาพ เพราะว่าเราคือผู้นำคุณภาพรถยนต์มือสองแห่งอัมโฮมคาร์นี่ ดู body รถบอกแล้วรถใหม่ไม่เคยใช้งานครับ body ไม่เคยโดนอยู่แล้วครับ หัวน็อตไม่ขยับโครงสร้างเดิมๆ ห้องเครื่อง clean clean ใหม่ๆ สดๆ วิ่งแค่ ห้าสิบ โล เอาเป็นว่าใครสนใจทางร้านเรายังรับประกันให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เครื่องเกียร์หรือโครงสร้างรถมีการรับประกันอย่างชัดเจน ถ้าลูกค้าได้ไปผมบอกเลยคันนี้คุ้มมากๆ ถ้าสนใจติดต่อหาไอซ์ที่ช่องทางการติดต่อหน้าโปรไฟล์แปะไว้ให้หมดแล้ว และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดหัวใจ กดไลค์และกดคอมเมนต์ให้ไอซ์ด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย